มาอัปเดตราคาเศษเหล็กของช่วงเดือนกันยายนกันสักหน่อยครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเศษเหล็กราคาโคตรสวิงครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการนะครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นที่เหล็กบางครับวันนี้ครับเหล็กบางครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับเหล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือเป็นราวตากผ้าเหล็กนะครับวันนี้นะครับเหล็กบางนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทครับต่อมาครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับเหล็กหนาไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวต่างๆนะครับวันนี้เหล็กหนาจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละหกบาทจนถึงที่กิโลกรัมละแปดบาทครับสำหรับร้านของเราครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ